สวัสดีครับผมแจ๊ค สามง่ามนะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 11 แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเหรียญ เสมารุ่นแรก หลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่ อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ รุ่นแรกของท่านนะครับ สร้างปี 2505 นะครับ ตามประวัติเลยวัดพระศรีสัทธาราม ตั้งอยู่ที่ตำบลกำแพงดินนะครับ ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำยม เหรียญนี้ก็สร้างก็พอสมควรนะครับ เหรียญนี้หลวงพ่อขวัญเป็นผู้ปลุกเสก ตอนนั้นรู้สึกว่า วัดศรีสัทธารามครับ มีงานฝังลูกนิมิต แล้วก็หลวงพ่อขวัญท่านได้ ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอสามง่ามอยู่นะครับ ปี 2505 นะครับ หลวงพ่อขวัญได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะอำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตรปีพ.ศ. 2502 นะครับ ในปี 2505 ท่านก็ได้เป็นประธานในงานฝังลูกนิมิตนะครับ ก็ได้ทำ เหรียญเสมาปี 2505 เหรียญรุ่นนี้ก็จะมีอยู่ หลายเนื้อเหมือนกันนะครับ ก็มีเนื้อทองแดงชุบเงิน เนื้อทองแดง แล้วก็ทองแดงชุบทองนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญที่แจก แก่ผู้ มาทำบุญที่วัดศรีสัทธาราม ตำบลกำแพงดิน จังหวัดพิจิตรนะครับเดี๋ยวมาดูลักษณะเหรียญกันนะครับ เหรียญก็จะเป็น เหรียญเสมานะครับ ด้านหน้าก็จะมีคำว่า พระครูพิมลธรรมานุสิทธิ์ วงเล็บขวัญนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ลักษณะนะครับ หน้าท่านก็จะออกหนุ่มๆหน่อย ครับเส้นผมก็จะเป็น เส้นๆเลยนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ตัวหนังสือก็จะคมๆเลย ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นคำว่าที่ระลึกงานผูกพัทธสีมา วัดศรีสัทธาราม 2505 นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยัน5เหรียญนี้พิเศษหน่อยนะครับ หลวงพ่อขวัญปวโรวัดบ้านไร่อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตรได้ ลงจานให้นะครับ เป็นจานคำว่า มะ อุ อะนะครับ เหรียญนี้จะพิเศษหน่อยครับ หลวงพ่อขวัญจานเองกับมือนะครับ สังเกตตัวดีๆนะครับ ตัวหนังสือก็จะเป็นแท่งๆนะครับ ความคมชัด นี่ครับ ถือว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญ ที่ท่านสร้าง เหรียญแรกของท่านเลยนะครับ ออกวัดศรีสัทธาราม แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญแรกที่ออกจากวัดบ้านไร่ก็คือรุ่นที่ผมเคยลงคลิปไว้อะครับ เป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญเสมาปี 2507 นะครับ ที่ออกวัดบ้านไร่อะครับ นี่ครับจำหน้าท่านให้ดีนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้ก็ใช้มาบ้างพอสมควรนะครับ ดูความคมชัดตรงตัวหนังสือครับ ด้านหลัง นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ พอได้ความรู้บ้างไหมครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องแจ๊คสามง่ามด้วยนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปก็จะ มา พูดคุยเกี่ยวกับรุ่นอื่นๆกันต่อนะครับ ครับ ขอบพระคุณมากครับผม